พาเข้ามาเส้นนี้ เส้นนู้นกลัวเขาจะเบื่อ บันไดลูกบันได บันไดดีกว่า บรรยากาศ สโมสรหมู่บ้าน มืดตื้อ ช่วงนี้มืดแป๊บนึงฮะประมาณไม่ถึง30วิ เอาสว่างสว่างไม่หน่อย ไม่เอาลูก เห็นตัวหน้าเราจะวิ่งหาเขาอีกแล้ว อะไรเขา3ตัวลูก4ตัวด้วย ไป เราข้ามทางนู้นดีกว่า รับมือก็ไหวเหรอลูก เอาฝั่งนี้ลูก ไม่ได้หนีนะครับตั้งหลักตั้งหลัก ที่สว่างกว่า ไป สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ทุกคนคิดถึงหมดเลยเปลี่ยนนาย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ หยุดดูเลยนะข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า มีอะไรป่ะลูก ไม่มีลง มา อะไรลูก มา โอ้ย โอ้ยโอ้ย แน่ ทำเป็นตกใจทำเป็น ไปลูกไม่ต้อง เจอผงเก่า ไป นู้น ไปเร็ว วันนี้ก็วิ่งฮะวิ่งวิ่งวิ่งแต่วิ่งให้วิ่งน้อย ช่วงนี้เขาไม่อยากให้วิ่งเยอะ พอตอนเช้าปล่อยให้เขามาวิ่งเต็มที่เลย ความเร็วของเขานะ เขาให้เขาวิ่งเต็มที่ แล้วเขาก็เหนื่อย พอช่วงเย็นๆก็ปล่อยเขาวิ่งเต็มที่เหมือนกัน แล้วเขาก็เหนื่อย ตอนนี้ละครยังตัวอย่างยังไม่ออกครับตัวอย่างยังไม่ออก ถ้าคิดถึงเปลี่ยนนายก็ดูปล้นเหนือเมฆไปก่อนนะ น้องไม่ได้เล่นหรอกแต่พ่อมันกำกับ ปล้นเหนือเมฆนะฝากด้วยนะช่อง 7ก็น่าจะจบไปแล้วเราวันนี้ แต่เข้าไปทำไมลูกไม่เอา รถยาม สวัสดีครับ ไปลูกไป เดี๋ยวน่าจะมีตอนประมาณเดือนเมษา เพราะละครอาจจะออกพฤษภา เพราะว่าละครเรื่องตะกรุดโทนจบไปแล้วนะ เพราะต่อด้วยปล้นเหนือเมฆนะ ก็พอดีอะ เรื่องที่จบไปพ่อเล่น เรื่องที่กำลังฉายกำกับการแสดง แทนอาจารย์ทองก้อนศรีทับทิม ฝากดูทุกวันด้วยนะ ได้ยินเสียงเห่า ก็ต้องหยุดนิดนึงนะ หยุดก็ต้องหยุดกันแล้วลูก ไปไหน มานั่งคุยกันกับลูกมา ทำโทรศัพท์พ่อแตกเนี่ยเอาไงเนี่ยเคลียร์ไหม จะเคลียร์กับพ่อไหมมานี้ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ยังไงไหนบอกนี้เร็ว โทรศัพท์หน้าจอแตกเนี่ยทำไงเนี่ยลูก มันจะเคลียร์พ่อยังไงไหนบอกดิ มีประกันไหมประกันก็ไม่มีซื้อใช้ไหมเนี่ย ซื้อใช้ไหม น่ะ ไม่ตอบนั่งซะเลย ลิ้นห้อย เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ วัน ปีขานเนี่ยนะกำลังจะพ้น เรียกว่าชงอ่ะ เนี่ยนะแสงจอมันแวบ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 ตลอดเลยเนี่ยเพราะว่า มันขอบมันแตกด้านบนนะมันก็จะเป็นแบบ เป็นไหมหน้าจอเป็นไหมใครดูไลฟ์สดอยู่เป็นไหม มันเป็นแวบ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 เหมือน ไฟมันช็อตอยู่ด้านในอ่ะ อ๋อปกตินะอ๋อแสดงว่าหน้าจอผมเป็น เนี่ยยังเนี่ยยังเป็นแสงแวบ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 อยู่เลย ได้เปลี่ยนแล้วล่ะ โอเค ตอนนี้น้องก็พักอยู่นะไม่มีอะไร ผมก็เลยนั่งให้น้องพัก ส่วนใน22อยู่นู่นออกมาก่อน เขาจะไปของเขาอิสระก่อนเสร็จแล้วก็จะมารวมตัว ให้ดูน้องดีกว่า ดูพ่อมันไม่ค่อย เท่าไหร่ เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนาย เปลี่ยนนาย นะ หันมา รูปหล่อ <coughs> เปลี่ยนนายครับ แหมมาเนี่ย เปลี่ยนนาย อ๋อเขาเห็น22อยู่นู่นนะนี่22กำลังเดินมาเนี่ย นี่22สุดหล่อกำลังเดินมา ไม่เดินแล้วหยุดมอง หยุดมอง โอ้ยกระจกมันจะบาด เนี่ย22หยุดมอง เนี่ยไม่กล้าเข้ามา มาลูกมา22มาลูกมา เมื่อไหร่จะเข้าบ้านลักษณะมันก็ เมื่อไหร่จะเข้าบ้าน สองสอง นี่ลูกมา มานี่ลูกมาเร็วมา โอ้ยมาลูกมา มาลูกมาลูกมาหาพ่อมาเร็ว สองสองมานี่เดี๋ยว มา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 ไม่ต้องร้องลูกมามามา ตาเข็นอยู่กับเปลี่ยนนายเขาไม่ค่อยกล้าเข้าหรอกเพราะเขาไม่อยาก สูงสิง เข้าที่นู่นไปละ เดี๋ยวว่าใกล้เข้าบ้านเขาก็จะมา โนเนียกันแป๊บนึงแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย มาแล้วมานี้ลูกมา มาลูกมา สองสองมาลูกมา มาลูกมามาพ่อมาเร็ว มาลูกมา ลูกมาได้ไหม ตัวนี้ไปแล้วไปแล้ว ไม่ต้องเลย ไม่เอาไม่เอาลูกห้ามหึงหวงกันไม่ได้ อย่าหึงหวงกัน22ถ้าเข้ามาก็แล้วเลาะ เลาะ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 มานี่แหละ ไม่เลยไม่เลยเปลี่ยนนาเปลี่ยนนายไม่ต้องมายุ่งกับพี่เขาลูก เอาไปไหนลูก หนูจะไปไหน เป็นนายอยู่นี่ เนี่ยเดินวนไปวนมายังไม่เข้ามาหอมกัน ไปละไปดีกว่า เป็นนายบอกไม่อยากยุ่งกับเด็กๆเด็กๆไว้ใจไม่ได้เลยไม่อยากยุ่งกับเด็กๆใช่ไหมลูก ใช่เวลาเขาเราเล่นกับสองสองถ้าเขาเห็นนะเขาจะแบบ จากนอนอยู่ก็จะลุกขึ้นเลยนะมองมองมอง แล้วเราก็เสร็จแล้วก็ไปเล่นกับเขานะเขาจะแบบเขาเฉยๆก็ไม่เล่นนะ เหมือนแบบ มาเล่นกับสองสองสิมาเล่นกับฉันทำไม ฉันไม่สำคัญให้เธอเล่นด้วยนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ งอนงอนงอน งอนงอน งอนซะ เขารักเขารักทำไมจะไม่รัก เมื่อคืนกลับมาประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะ ประชุมอยู่ที่บริษัทอ่ะ โอ้เปิดประตูปุ๊บเขาไม่ออกนะไม่กระโจนออกจากบ้านนะเขายืนรอพ่ออยู่หน้าประตู แล้วเขาไม่ออกปกติประตูเปิดกว้างถ้าเขาจะออกเขาจะวิ่งออกมาละ ก็ยืนรอไม่พุ่งออกมาไม่อะไรเลย เราก็ไปนัวเนียเขาโอ้ยปล่อยให้หอมปล่อยให้กอดปล่อยคือนานมากอะไม่เคยแบบปกติหอมเขาเลยเขาจะรำคาญเขาจะเบี่ยงหน้าหนีเลยอันนี้เขายืนนิ่งกอดหอมแล้วก็ คิดถึงหายไปตั้งแต่เช้าอ่ะ ออกมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่8 โมง 9 โมง เห็นอาเกตบอกว่าเมื่อวานนี้ เอ๊ะเขาน่าจะมี เจ้านายเก่าหรือว่าเป็นผู้หญิงนะเห็นอาเกตเขาบอกว่าไม่เคยเปลี่ยนนายไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ เขากำลังนั่งจัดของอยู่นั่งคัตมาจัดของอยู่ๆเป็นนายเดินมาแล้วมานั่งตักเขาอะ นั่งนานด้วยนะประมาณ 2-3 นาทีอะ นั่งอยู่งั้นแหละ แสดงว่านายเก่าเขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็อาจจะเคยชินมานั่งตักตั้งแต่กับเราเขาไม่เคยมานั่งตักนะนอกจากจับเขามานั่งตักแล้วเขาก็โอเคแต่ไม่เคยแบบเดินมาแล้วแบบพิศวาสมานั่งตัก อ๋อนั่งตักเลยนะไม่มีเลย ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีเจ้านายเก่าเป็นผู้หญิงอ่ะ เพราะเขาจะคุ้นเคย กับผู้หญิง ใช่ หอมแต่ผู้หญิงแล้วผู้หญิงสวยๆนั่นนะป้ารัดอย่างเงี้ย ป้าพรอย่างเงี้ยสวยๆทั้งนั้นน่ะ ป้ากุ้งเงี้ย กับเราก็มีวันไหนก็จะอ้อนนะออกนะ จุ๊บย่างอ่ะโหก็จะรีบมาจุ๊บจับจุ๊บจับอะไรของเขานั่นแหละ เห็น22อยู่นู่นเขาก็ลุกขึ้นดูแล้วทำอะไรวะ พี่ก็ทำอะไรวะ หมัดก็นี่อ่ะโอ้โหถ้าไม่จับนะ กระตกแตกอีกแล้วรอบนึงเนี่ยมือขวาถือเนี่ย แล้วเขาก็วิ่งเร็วๆกระชากเนี่ยเมื่อกี้ ล่วงไปทีนึงแล้ว ดีนะเรา นี่เรารู้ทันนะเนี่ย มันมีบทเรียนมาละ แต่อีกครั้งหนึ่งก็ต้องห้างปิดยังไม่รู้เนี่ยต้องไปห้างเลยเนี่ย เพราะตอนนี้มันแวบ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 มากเลย แต่มันมีเครื่องสำรองอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ โอ้โหพรุ่งนี้ก็ไปหนองจานด้วย ไม่รู้จะกลับมากี่โมง ต้องเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยน จะเล่นกับตัวดำนี่ไงตัวดำนี่เดินไปเนี่ยนะ นี่ไม่ได้เห็นไม่ได้เลยเนี่ย คงหันมาถามพี่ เฮ้ยจัดการมันยังพี่ เอารถมอเตอร์ไซค์ไปให้พี่ๆทหารนะพอดีพี่ทหารก็ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ใช้ ก็เลยถามว่ามีไฟฟ้าไหมก็มีก็เลยเอาซื้อรถจักรยานไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีกว่าเขาชาร์จแบตแล้วมันวิ่งได้ประมาณ 40-50 กิโลวันนึงก็ เนี่ยออกมาซื้อของที่จำเป็นที่ตลาดอะไรประมาณนี้แหละพวกทหารน่ะก็เลย คิดว่าไม่เป็นไร เอาไปให้เขาถามว่าเขาจะเอาเขียนเขาบอกเอาขอ หน่วยกองร้อยละตรงนั้น2 คันกันนี้คันอะไรประมาณ5 คัน แล้วก็จะเอาเครื่องดื่มคอมมานโดไปให้เขาอีก40 ลัง นะครับเครื่องดื่มคอมมานโดเอาไว้เวลาฝึกเวลา อยู่ที่ป้อมอยู่อะไรจะได้ไม่ต้องไปซื้อมันเสียตังค์ เอาไปอีก40 ลังนะครับ ก็เอาไปให้เขา ก็พรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลย น้องเปลี่ยนนายคงไม่ได้ไปเพราะว่าไปทีเขาสงสารเขาอะพอเขานั่งรถนะ เขาก็จะไม่กินอะไรนะ เขาจะสั่นตลอดเวลาสั่นเพื่อเขาคิดว่าเราคงพาไปหาหมอ สั่นจนทั้งสั่นจนถึงที่แล้วเขายังแบบสั่นแต่ถ้าได้ลงปุ๊บเขาก็จะหาย หายปุ๊บขึ้นรถเอาอีกละสั่นอีกแล้ว ก็เลยสงสารแล้วข้าวปลาก็ไม่กิน กลับมาถึงบ้านนี้หิวโซเลยนะ หิวกินนู่นกินนี่หมดแต่นั่งรถไม่ยอมกิน ก็เลยคิดว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ครั้งที่แล้วก็เอาเข้าไปไง จักรยานนะเขาเอาเข้าไป ครั้งนี้ก็เลยว่าแป๊บเดียวเองไม่เป็นไร เอาแค่มอเตอร์ไซค์ไปให้พี่ๆทหารเขา ก็เลยไม่เป็นไร นี่จอมันสั่นมากนะปวดตาเนี่ย จอมันสั่น เป็นคู่กัน อันนี้ลุกมา เข้าบ้านเราดีกว่าตรงนั้นไม่ต้องไป ไปเข้าก่อนไปลุกไป 22เดี๋ยวเข้าบ้าน ไปเร็ว เข้ามา เดี๋ยวเราปิดประตูก่อนลูกใจเย็น ไป กินน้ำลูกไป เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาอีก สายออกข้อมือกัน กลัวโทรศัพท์มันจะตก เดี๋ยวสิลูกใจเย็น หันมามองเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่พาหนูเข้าบ้าน อ่ะไปลูกไป ไปกินน้ำเลยลูกไป ชบาต้อนรับอยู่ในบ้านแล้ว ข้างนอกมี22ข้างในมีชบา เฮ้ย อะไรเหนื่อยเหรอลูก ฮะ เดี๋ยวกันลูกแป๊บนึงพอสลับกล้องก่อน เสียงเดิม อะไรลูก เหนื่อยลูกเหรอเสียงหนู เสียง ดัง8 บาท อยู่นั่นแหละลูกไม่ต้องไปไหน โอ้ย เดี๋ยวเราปิดไฟกัน ก็เดี๋ยว19นะฮะ จริงๆแล้วไม่ได้อยากอันนั้นอะไรนะ ก็คือ แล้วแต่ทำบุญนะใครจะอะไรก็ได้นะแต่เดี๋ยวเรื่องน้ำใครเอาอะไรไปยังไงเดี๋ยวบอกยอดด้วยนะผมจะได้ชี้เอาโต๊ะไปตั้งให้ว่า คนนี้อันนี้นี้มาเท่าไหร่ยังไงนะครับเห็นบอกไปชูผมสั่ง ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวกอข้าวเหนียวหน้ากุ้งมาอย่างละ100นะครับแล้วก็ เดี๋ยวใครจะมีอะไรมาบอกผมได้เลยนะวันที่19จะได้ไปเลี้ยง พี่น้องประชาชนเลี้ยงแขกที่จะมา ไหว้กราบหลวงปู่ศิลา นะครับวันที่19นะที่บ้านสุดท้ายนะครับ เราจะได้มีโต๊ะเรียงว่าของใครเป็นของใครนะครับ ก็แจ้งให้ทางยอดหรือ ต่ายก็ได้หรือแปะก็ได้นะครับ ให้เขาได้ทราบว่าเอาอะไรมาบ้างนะครับ โอเค ส่วน ตอนนี้ก็อยากจะฝากนิดนึงเรื่องคอมมานโดนะ มีขายตอนนี้มีขายที่ปั๊ม แมป ลืมเลยปั๊มอะไรนะทุกคน พี ไม่ใช่ปตท.ปั๊มอะไรนะ แล้วก็ ลองนะตอนนี้ ช่วยสนับสนุนนะครับเพราะว่า ทางคอมมานโดนี้ก็ช่วยเหลือเราตลอดนี่ขอไปนะครับขอเนี่ยเอาไปให้ทหารโอมาคนที่เป็นร้อยนะครับเราก็เมื่อวันก่อนเราก็ไปให้ทางโรงเรียนนะครับโรงเรียนละ3 ลัง3 ลัง3 ลังนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปเผื่อนะครับเดี๋ยวเจอกองร้อยที่ไหนแล้วก็แวะให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสนับสนุนเนี่ยนะครับเพราะว่า เครื่องดื่มคอมมานโดก็มีมานานนะครับแต่เรา ก็ไม่ทราบเรื่องอะไรนะเพราะนั้น เซเว่นไม่มีขายนะครับเซเว่นไม่มีขาย ก็หาซื้อได้ตามสะดวกตามที่มีที่ผมบอกว่าปั๊ม PP มั้ย PT นะปั๊ม PT แล้วก็ในห้างบิ๊กซีในห้าง โลตัสลองไปหาดูนะครับช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ น้ำสิงนะครับโอ้โหนี่ ยังไงต้องช่วยเลยนะครับน้ำสิงนี่ถ้าผมไม่มีคุณสันติพิรมภักดีเนี่ยผมก็ ไม่รู้จะ ดูแลรักษา บ้านสุดท้ายที่ณปัจจุบันเปิดอยู่เนี่ยได้ยังไงนะครับ ก็ได้คุณสันติพิรมภักดีนะครับที่เป็น ประธานของ บริษัทบุญรอดเบเวอรี่นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่นะครับที่สนับสนุนผมหรืออะไรก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะได้เป็นสิ่งหนึ่งคือ เป็นรายได้ที่ได้เข้าไปในบริษัทแล้วก็ บริษัทก็มาช่วยผมอีกทีหนึ่ง นะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ซื้อได้เลยครับซื้อเลยครับซื้อได้ดื่มน้ำก็นึกถึงน้ำสิงนะครับอยากจะดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแบบบำรุงร่างกายหรือช่วยให้ สดชื่นอะไรก็ คอมมานโดนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ดูไลฟ์สดอีกทีนะครับที่หนองจานอาจจะไม่ได้เข้าไปที่โรงเรียนหนองจานจะเข้าไปที่ กรมทหารอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราเข้าไม่ถึงที่จุดปะทะหรือจุดชายแดนเราเข้าไม่ถึงเขาจะมอบให้กับทหารแล้วก็กระจายกันออกไปทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งเครื่องดื่มนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้โอเคก่อนนะผมไป เช็คเรื่องหน้าจอแป๊บนึงแล้วก็ระบบนิดนึง นะครับขอบคุณมากครับ ทุกๆกำลังใจที่ให้ผมแล้วก็ให้น้องเปลี่ยนนายนะครับคิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงน้องเปลี่ยนนายฝากขอบคุณมาด้วยนะครับ เมื่อกี้คุยกันก่อนก็บอกฝากขอบคุณแม่ๆด้วยทุกคนน้องเปลี่ยนนายคิดถึงนะครับ โอเคนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ครับพรุ่งนี้ดูไลฟ์สดครับผม โอเค